สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ในนานะคะ ฝนตกค่ะ ตกทั้งวันทั้งคืน วันนี้วันที่สี่แล้วนะคะทุกคน ดู นี่ น้ำที่ตวงไว้นะคะ เต็มถังเลย ดูนะคะ บรรยากาศในนา โหเย็นสดชื่นมากค่ะทุกคน ไถนาก็ไม่เหนื่อยนะคะ วันนี้มาเก็บพริกค่ะ เก็บแบบสบายๆเลยนะคะ ใส่ผ้ากันฝนค่ะ ฝนตกก็ดีนะคะ ไม่ร้อนด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่าเราได้พริกเยอะขนาดไหน นี่เก็บแป๊บเดียวเองนะคะ และนี่ก็คือพริกที่เก็บวันนี้ค่ะทุกคน เยอะไหมคะ อันนี้เก็บประมาณสามชั่วโมงนะคะ มีเกือบสิบโลนะคะเนี่ย เพราะว่าพริกมันเม็ดใหญ่นะคะ มันเลยเก็บง่ายค่ะ นี่เดี๋ยวจะให้ดู สุดยอด พริกกะเหรี่ยงกาญนะคะ เผ็ดมากๆเลยค่ะทุกคน พริกนะคะ วันนี้มาเก็บพริกค่ะ ยังมีถั่วฝักยาวอีกนะคะ นี่ก็คือถั่วฝักยาวค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็จะหงิกๆงอๆนะคะ เพราะว่าโดนฝนเยอะเหลือเกินนะคะ เป็นถั่วปลอดสารค่ะ ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะทุกคน ตอนเก็บนะคะ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะคะ เนื่องจากว่าฝนตกเยอะมากนะคะ นี่ นู่นค่ะ สวนเราอยู่ทางนู้นนะคะ ดงถั่วฝักยาวอยู่ตรงนู้นค่ะ แล้วก็พริกอยู่นู้นค่ะ ไกลๆปลายนานะคะ แล้วก็ดูค่ะ ฝนตกค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ฝนตกเปาะแปะเปาะแปะอย่างนี้ค่ะ ทั้งวันเลยนะคะ น้ำก็ขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ น้ำไปเยอะมากเลยนะคะ นั่งเรือมาก็เกรงไปนะคะ เดี๋ยวขากลับจะถ่ายคลิปมาฝากนะคะ ว่านั่งเรือเนี่ย <laughs> มันเสียวมากค่ะทุกคน
และพ่อปู่นะคะ ก็ไปขุดหน่อไร่มาแล้วนะคะทุกคน <laughs> แบกมาเป็นกระสอบเลยนะคะ ไปขุดมาที่หัวนานี่เองค่ะ นี่เรามาดูกันค่ะ หน่อไร่สดสดซิงซิงเลยค่ะทุกคน ดูสิคะ น่ากินไหมคะ เยอะมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ พ่อปู่ขุดมานะคะ เดี๋ยวพ่อปู่มาแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมตัวกลับนะคะ เดินลงไปค่ะ นี่ค่ะ แบกพริกไปนะคะ ถั่วไปนะคะ บรรยากาศแบบโอ้โหฝนก็ตกนะคะ
นี่ค่ะทุกคน น้ำเยอะมากเลยนะคะ นี่เรือเราจอดนี่นะคะสองลำค่ะ เดี๋ยวลำใหญ่จะเอาไว้ให้พ่อบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับลำเล็กกับพ่อปู่นะคะ เราจะข้ามฟากไปฝั่งนู้นนะคะ น้ำเยอะมากเลยค่ะ ฝนตก ยาวนานมาก นี่ พ่อปู่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะข้ามไปในเรือก่อนนะคะทุกคน อยู่ในเรือแล้วนะคะทุกคน ไปกลับบ้านกันนะคะ ข้ามฟากไปฝั่งนู้นค่ะ นี่น้ำเยอะมากค่ะ <laughs> นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งไปนะคะ เมื่อกี้เราอยู่ทางนี้นะคะ นี่เราก็แค่ ข้ามฝั่งไปทางนี้ค่ะ ก็จะถึงบ้านแล้วนะคะ บ้านเราอยู่ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ นี่วันนี้น้ำขึ้นถึงใต้บ้านแล้วนะคะเนี่ย ถ้าฝนไม่หยุดนี่นะคะ นี่ค่ะทุกคน น้ำขึ้นเยอะนะคะ เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ แหม พ่อปู่ลงไป เข็นเรือขึ้นไปที่ทางนะคะ หน้าฝนก็จะลำบากหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะขึ้นบ้านกันนะคะ แบกพริกกลับบ้านนะคะ นี่ค่ะทุกคนดูน้ำก็ท่วมจะถึงใต้บ้านแล้วนะคะ นี่ถึงบ้านแล้วนะคะ ทุลักทุเล มากค่ะ หน้าฝนนะคะ เดี๋ยวถั่วไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้ย ถึงบ้านแล้วค่ะ พริกลงก่อนนะคะ ว้าว นี่ ดูนี่ค่ะทุกคน พริกหนึ่งแปมนะคะ มีกี่กิโล นี่ สิบสองโลนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ